เอาแค่บรรทัดเดียวไม่ได้ให้อินโดีเซยแฟนเดี๋ยวให้มิแทนได้ไหมไม่อยู่าแค่แล้วเอเอีี่มาแล้วเมื่อกี้อี่มาแล้วที่เวค์ไปที่สบายใจ้นี้ก็ถ่ายเตรียมเลยช็อตเนี่ยเตรียม โอ้ไม่น่อนหัวเราเป็นหัวร้ายไปให้กระาขอนักเรีมาจากเชบุรีเื่อรูอ่ะเดี๋ยวพี่ชวนแล้วนย่อนยอ้งนะเอาเหรียญหยอ้ม่เปนขับมาไม่รู้จักกันแต่ไวให้ขอาคยนี่ตคคุยนี่ยังไม่อัดใอ่ะ เผื่อนะไม่เอาแล้วถ่ายคนที่เคยไม่เห็นทุกคนนี่ใครยังไม่ห่ายมะฮะเยอะเลยค่ะมามามเลยมาเลยค่ะไม่กดเยอะเดี๋ยวนี